สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่หนึ่งครับบ้านชะอมตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่เจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองครับไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต้นแล้วเขาก็ทำสารแพคโคนะครับในทุเรียนจำนวนร้อยต้นซึ่งทุเรียนอายุห้าปีก็มีสี่ปีก็มีนะครับเขาคัดเลือกเฉพาะต้นใหญ่ๆที่จะทำสาวให้กับต้นทุเรียนเขาบอกว่าที่ทำอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเขามีความกังวลใจกับดินฟ้าอากาศแล้วก็ทำสารแต่ที่เขากังวลใจก็คือว่าเมื่อทำสารแล้วเนี่ยกลัวดอกมันจะไม่ออกมากเขาบอกใช้สามเกลอสูตรใหม่มาใช้เพื่อให้ดอกออกเต็มต้นผลผลิตจะได้มาสักทีพร้อมกับความแข็งแกร่งของทุเรียนสาววันนี้เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนทุเรียนและภรรยาเจ้าของสวนครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> รายงานตัวกับพี่น้องด้วยครับชื่อเลียงเสียงไหลครับ
ครับผมชื่อนายทวีสินบึกดำครับอยู่หมู่หนึ่งตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับผม
ค่ะชื่อคุณนิรันดรแก้วมีชัยค่ะ เป็นแฟนคุณทวีศิลป์แล้วก็อยู่ที่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับก็ประกาศให้พี่น้องนักการเกษตรทั่วประเทศนะครับพี่ทวีสินนั้นมีแฟนแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศให้รู้กันว่าเราใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นะครับ
ใช่ครับ
ให้กับต้นสวนทุเรียนของเรา
ครับ
ผมขออนุญาตถามพี่ทวีสินก่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับครับ
พี่ทวีสินครับในสวนทุเรียนของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ต้นกันครับ
ทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบห้าต้นแต่เลือกทำเฉพาะต้นใหญ่ๆประมาณทำมันร้อยต้นครับ
ร้อยต้นนะครับทุเรียนอายุของเราที่ทำต้นใหญ่นี่อายุกี่ปีครับ
ครับ ห้าปีครับ
ห้าปีนะครับ
ครับ
ร้อยต้นก็ถือว่าเป็นทุเรียนสาว
ครับทุเรียนสาวหมด
ที่เขาเรียกกันว่าสอนเป็นสอนเป็นเนี่ยนะครับความกังวลใจอะไรถึงมาทำสารแพคโคในฤดูครับ
ครับ ถ้าไม่ฉีดสารแพคโคกลัวเวลาดอกบานยอดมันจะไหลยอดจะออกแล้วบังคับยอดมาอยู่ถ้ายอดไหลจะทำให้ทุเรียนไม่ติดลูกครับ
พี่ดาด้าครับตอนที่เราตัดสินใจในการทำสารแพคโคในฤดูเนี่ยเหตุอะไรถึงไม่ไปทำในช่วงทวายครับ
เพราะว่าเรียนเรามันเป็นเรียนสาวค่ะ แล้วก็มันยังไม่เคยผ่านประสบการณ์มา แล้วก็เสี่ยงกับดินฟ้าอากาศที่มันไม่อำนวย ถ้าฝนก็ฝนเยอะ ถ้าเดี๋ยวอากาศปิดอะไรมันก็ทำยาก สาเหตุที่เรามาทำช่วงที่ในฤดูคืออากาศมันดี ชุ่มชื้น แล้วก็ฝนไม่เยอะค่ะ
อ๋อเป็นการคลายกังวลใน
ใช่ค่ะ
ครับ
การที่วันข้างหน้ามาผลผลิตเราจะไม่มีอันนี้ถือว่าทุเรียนโดยทั่วไปสวนทุเรียนเขาก็มีความกังวลเรื่องนี้กันทั้งนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าทุเรียนสาวด้วยแล้วก็ผลผลิตมันมีครั้งเนี้ยถูกไหมครับที่
ใช่
ครับครับ
ค่ะ
จะทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ถูกไหมครับดังนั้นเมื่อเราทำแล้วเนี่ยครับสิ่งที่สามเกลอสูตรใหม่เนี่ยมาช่วยเนี่ยเราช่วยอย่างไรบ้างครับทำให้เขาออกดอก
ใช่ค่ะ หนึ่งคือว่าช่วยให้ต้นแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ใบเขียวหนา มันทำให้ออกดอกเยอะ แล้วก็ผลติดเยอะ
เราบำรุงตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราใช้สูตรใหม่นี้มาตั้งแต่เดือนไหนครับ
สูตรใหม่มาแต่เดือนธันวาค่ะ
ตอนนั้นมาบำรุงอะไรครับ
บำรุงใบต้นค่ะ ฉีดได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ฉีดทุกฤดูกาลไม่เคยทิ้งค่ะ
นี่ก็หมายความว่าเราบำรุงตั้งแต่ธันวานะครับมกรากุมภานี่เดือนมีนาปลายเดือนแล้วใช้มาเกือบสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ สูตรใหม่ใช้มากับเกือบสี่เดือน แต่ว่าสูตรเก่าเราใช้มาเป็นสี่ปีแล้วนะคะ
สี่ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นสูตรใหม่ที่เราใช้มาสี่เดือนเนี่ยเรามาดูแลด้านทำใบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บำรุงต้น
ใช่ค่ะ
ดูแลมาถึงขั้นที่เรียกว่าตอนนี้ออกดอก
ใช่ค่ะ
ออกดอกนี่เริ่มตอนออกดอกนี่เขาตอนไหนของเดือนครับ
อ่า เราทำทวายในเดือนธันวาไหม
เฮ้ยเราทำ
ทวายค่ะ
ในฤดูใช่ไหมครับ
ในฤดู
ใช่ค่ะ
นี่เราทำในฤดู
เออ ทำในฤดู แต่ว่าช่วงที่ออกดอกน่ะ ประมาณเดือน เดือน เดือนมกราค่ะ เริ่ม
อ๋อนี่ออกดอกมาตั้งแต่มกรานะ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นตาปูตาปานี่นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่มกราตอนนี้เขาเรียกเป็นอะไรครับดอกในช่วงนี้
ดอกเขือพวงค่ะ
นี่เป็นมะเขือพวงแล้วนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเป็นเขือพวงอย่างนี้สิ่งที่เราเห็นว่าแตกต่างกับทุเรียนสาวทั่วไปเนี่ยที่เขาใช้ปกติทั่วไปแล้วก็ทำแบบเราเนี่ยอะไรที่เราเห็นว่าแปลกแตกต่างมากครับพี่ดาดา
ค่ะ คือว่าในจำนวนในสวนนะคะ มันมีร้อยต้นที่เราลงสาร แต่ว่าของเราอ่ะมันออกเกือบทุกต้น คือว่ามันออกทุกต้นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไอ้ที่มันเต็มที่อ่ะเยอะไปเก้าสิบต้นแล้ว แต่ที่ไม่เต็มที่มันออกมาสี่ห้ากิ่งมีค่ะ
ในร้อยต้นนี่ออกทุกต้น
ค่ะ
แต่ว่าที่จะลดลาวาศอกลงไปนิดนึงก็สี่สห้าต้นถูกไหมครับไม่ทุกกิ่งนะครับแต่ก็ถือว่าทำให้เรามีความภูมิใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
กับผลิตภัณฑ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คำว่าสามเกลอเนี่ยนะครับก็หมายความว่ามีทางหญิงเกษตรด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราใช้หญิงเกษตรร่วมด้วยไหมครับ
ใช้ร่วมด้วยค่ะ ทำใบทำอะไรเราใส่หมด ช่วงนี้ก็เพิ่งใส่มาประมาณได้สี่ห้าวันแล้วค่ะ หญิงเกษตร ใส่ทางราก
อ๋อ
ค่ะ
รากก็ดีต้นกิ่งใบดีหมดเลย
ใช่ค่ะ
จนถึงขนาดนี้ดอกเป็นมะเขือพวงแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาละครับขนาดนี้การติดของเราเนี่ยถ้าดูในสภาพขนาดนี้อธิบายผมหน่อยเถอะครับว่ามันมากน้อยขนาดไหนครับในแต่ละต้น
มันจำนวนมาก เปอร์เซ็นต์มากกว่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับแปลงที่เราลงสารวันเดียวกัน แล้วก็ผลผลิตที่ออกอะจำนวนในสวนเราออกมาก ดอกนะออกล้นกิ่งค่ะ จนต้องว่าต้องได้แบ่งออกทิ้งมั่ง
เรียกว่าล้นกิ่งเลย
ใช่ค่ะ <laughs> เต็ม
นะครับ ถามพี่ทวีศิลป์มั่งนั่งเงียบซะนานนะครับ
ครับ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 
ค่ะ
เดี๋ยวเกรงว่าจะตะคริวรับประทานนะครับ
อืมอืม
พี่ทวีศิลป์ครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าล้นกิ่งเนี่ยของเราเนี่ยมันแตกต่างอย่างนั้นจริงเหรอครับ
ครับจริงครับคือมันออกแต่มันออกต้นหนึ่งประมาณสองสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งมันไม่ออกเต็มอย่างนี้ครับ
อ๋อที่เขาใช้
ครับ
ทั่วๆไป
ครับครับ
สารอาหารทั่วๆไปนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ได้ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ
ครับครับ ครับ
แต่สิ่งของเราเราบอกได้ว่ามันล้นกิ่ง
ครับ
ตามที่ภรรยาพี่ทวีศิลป์ได้บอกมานะครับถ้าเรามองอย่างนี้ว่าดอกอย่างนี้คำว่าดอกแตกต่างเนี่ยหมายความว่ามันยาวก้านยาวความหนาแน่นหรือว่าอะไรเป็นยังไงครับอธิบายเลยครับ
ใช่ครับ ครับ ความหนาแน่นก็เยอะดอกขั้วยาวดีครับ
ยาวดี
ครับยาว
ดอกขั้วยาวนี่หมายความว่าในวันข้างหน้าเขาจะรองรับผล
ครับครับดีกว่าครับดีกว่าขั้วมันสั้น
ได้ดี อ๋อถ้าเรามองอย่างเนี้ยเราคิดว่าต่อต้นเราจะไว้สักกี่ผลกันครับ
ประมาณสามสิบถึงสี่สิบผลครับถ้า
สามสี่สิบผล
ถ้าถ้าเราไว้น้อยทุเรียนสาวมันจัดโบ้ลูกใหญ่มากเลยทำให้เป็นที่ไม่ต้องการของตลาดลูกใหญ่เราต้องไว้เยอะไว้ก่อน
เอาละครับเมื่อไว้เยอะอย่างนี้พี่ดาด้าครับในฐานะที่อยู่เคียงข้างพี่ทวีศิลป์แล้วก็มองว่าสิ่งที่เราจะได้รับวันข้างหน้าเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของรายได้ซึ่งทั้งหมดนั้นนะก็อยู่ที่มือของเราถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เราจะเก็บไว้พี่ดาด้าในฐานะภรรยาของพี่ทวีศิลป์มั่นใจอย่างไรครับถึงกล้าไว้ถึงสี่สิบผล
ต้นมันสมบูรณ์ใบมันหนาแล้วก็ต้นมันใหญ่แล้วต้องไว้ให้เยอะก่อนค่ะค่ะ
แล้วมันจะได้ไม่มีโอกาสที่เรียกว่าจะเป็นโบ้เป็นเข้อะไร
ใช่ค่ะภูแตกแบบนั้นนะคะ
ซึ่ง เอาภูมันจะแตกด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าสี่สิบผลต่อต้นเรามีจำนวนร้อยต้นเนี่ยคาดว่าผลิตผลที่จะได้รับเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยจะได้สักกี่กิโลครับ
เราจะไว้สักสามโลสี่โล
อันนี้เรากำหนดได้
อย่างนี้ ได้ค่ะเราแต่งเราสามารถแต่งได้ทุเรียนค่ะ
แต่งได้เลย
ใช่ค่ะ
มันช่วยเรื่องไหนบ้างครับในสามเกลอที่ไปช่วยเรื่องของการที่ว่าลูกได้น้ำหนักได้ขนาดเนี่ยเขาช่วยตรงไหนบ้าง
มันช่วยได้หลายอย่างนะคะคือว่าสามเกลอมันเป็นอาหารที่ดีมากนะคะหนึ่งมันช่วยให้ต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบสวยต้นให้ช่วยให้ไม่มีโรคด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
โรคท็อปค่ะ
ครับ
ส่วนน้อยอ่ะในแปลงของเราไม่มีเลยนะคะเอ่อโรคท็อปน่ะพอต้นมันแข็งแรงแล้วก็ทำให้ออกดอกออกผลได้น้ำหนักดี
รูปทรงทุเรียน
รูปทรงสวยค่ะ
ดังนั้นปีนี้ฟันธงได้ไหมครับว่าผลผลิตจะได้สักกี่ตันครับ
อย่างน้อยก็ต้องได้สิบตันค่ะค่ะ
นี่มั่นใจเลย
ครับ
มั่นใจค่ะ
ครับถ้าสิบตันนี้เราคิดเป็นมูลค่าคร่าวๆพี่ทวีสินครับเราจะมอบก้อนนี้ให้กับภรรยาของเรากี่บาทครับ
เอาหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลยนะครับเอาละครับให้รู้กันว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่ดาด้าเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียวในฐานะพี่ทวีสินครับใช้มาตั้งแต่สวนที่เราเคยไปทำคลิปร่วมกันมา
ครับ
จนปัจจุบันมามีสวนนะครับทุเรียนห้าปีอย่างนี้นะครับที่ทำความภูมิใจให้กับพี่ทวีสินพี่ทวีสินอยากจะบอกความภูมิใจนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรครับว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่แล้วความภูมิใจที่ได้รับคืออะไรครับ
ครับความภูมิใจคือว่าใช้แล้วดีจริงๆผมอยากให้สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆทุกๆท่านให้ลองเปิดใจใช้ดูครับใช้ดีจริงๆครับของผมใช้มาสี่ปีแล้วดีจริงๆครับ
นั่นคือสิ่งที่พี่ทวีสินย้ำครับส่วนที่พี่ดาด้าอยากจะบอกนะครับในฐานะที่ผู้ที่ดูแลและรักษาผลประโยชน์ของสวนพี่ดาด้าอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของต้นทุนนะครับว่าต้นทุนมันเป็นอย่างไรนะครับว่าสิ่งที่ได้รับจากสามเกลอเวอร์แพนครับ
อยากให้ชักชวนนะคะ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน เปิดใจเปิดโอกาสให้เวิร์กเพนนะคะ เพราะว่ามันลดต้นทุนลดค่าปุ๋ยค่ายาเราเยอะใช้ตัวเดียวคือจบเรื่องรู้เรื่องด้วยค่ะ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของเราน่ะ เวลาเราเดินเข้ามาในสวน ถ้าแปลงของเราสวยกว่าเพื่อนนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดในข้างๆเกียรตินะ <laughs> เราจะยิ้มได้ตลอดค่ะ ทำงานตัดหญ้าใส่ปุ๋ยอะไรเราจะยิ้มเรามีกำลังใจคือว่าของเรามันสวย ใช้แล้วเห็นผลจริงดีจริงค่ะ ถึงจะได้บอกต่อส่งต่อให้พี่น้องๆทุกท่าน เปิดใจเปิดโอกาสให้เวิร์กเพนด้วยนะคะ
ครับพี่ทวีศิลป์ครับผม ถามพี่ทวีศิลป์ตรงๆครับว่า เราจะมีสโลแกนว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ อยากจะบอกไหมครับว่าเมื่อก่อนเราต้องใช้อะไรมากมายเลยในการบำรุงต้นทุเรียนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรบางทีก็งงๆกับการใช้ผลิตภัณฑ์มากมายในการดูแลบอกเขาอีกสักครั้งนะครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไรครับ
ครับ ครับใช้ให้ครับเกลือละลายน้ำก็ให้ไม่ต้องใช้ผสมหลายหลายตัวครับใช้แบบว่าชุดเดียวนี้ครบนะครับ
แล้วถ้าเราผสมสารที่เป็นพวกกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรต่างๆเนี่ยมันผสมกันได้ดีไหมครับ
ครับ ผสมข้าวกันได้ดีทุกตัวครับส่วนมาก ครับทุกได้ทุกตัว
ตัวเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่เรียกว่าเกษตรกร
แต่คน
รุ่นใหม่
ครับ
ใช้แล้วสบายใจเพราะมันใช้ง่ายและก็ลดต้นทุนด้วยนะครับ
ครับ ทุนไปครับ
ครับผมนี่คือสิ่งที่เกษตรกรมีความสุขมีความภาคภูมิใจแต่สิ่งที่ลดทอนความรู้สึกของเกษตรกรก็คือมีผู้ทำเลียนแบบครับทำเหมือนทำคล้ายแต่ไม่ใช่ของแท้สิ่งเหล่านี้ครับก็ถือว่าท่านอย่าได้ทำเลยนะครับเพราะเกษตรกรต้องการความยั่งยืนเมื่อเขามีความยั่งยืนครับก็หมายถึงมูลค่าผลผลิตที่ได้รับทรงคุณภาพทรงคุณค่าอย่างแท้จริงนี่คือความยั่งยืนของเกษตรกรไทยมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะไปติดตามทุกสวนครับที่ใช้สามเกลอแพนสูตรใหม่ใช้กับสวนทุกท่านใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจครับมันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนที่สำคัญครับนะครับเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนอย่างตลอดไปวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับความยั่งยืนของเกษตรกรไทยทั่วประเทศครับวันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ